สาม ทุกคนใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรจ๊ะ
นันยางช้างดาว
สีเหลืองช้างดาว
ค่ะ
สีเหลืองช้าง สีขาวช้างดาว ว้าว สีดำช้างดาว
มาครับ
สีฟ้าช้างดาว สีเขียวช้างดาว สีแดงช้างดาว สีเหลืองช้างดาว ทำไมต้องใส่ช้างดาว ทำไมต้องใส่ช้างดาว ช่วยตอบหน่อยสิจ๊ะ ช่วยตอบหน่อยสิจ๊ะทุกคน
ใส่สบาย
จริงเหรอ แล้วสงกรานต์นี้ล่ะ เราจะใส่ช้างดาวกันใช่ไหมจ๊ะทุกคน
ใช่
ช้างดาวใส่สบาย ช้างดาวไม่ลื่น สบาย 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 พี่ดำเข้ามาทำไม เพราะเราใส่ช้างดาวทุกคน เราจะใส่ช้างดาวใช่ไหมจ๊ะ สงกรานต์นี้ ว้าว อ้าว โอเค ช้างดาว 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 สงกรานต์นี้เราต้องมีช้างดาว เฮ้ จบ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ช้างดาวมาแล้ว อ่ะ ช้างดาวโกโกวา ช้างดาวมาแล้วจ้ะ โกโกวาเราไม่สนใจ อ่ะ ช้างดาวขาว อ่ะ ช้างดาวขาว มาค่ะ เอามา
โอเค สวย
ยืมมันป้า เออ
ใส่รองเท้าแตะยี่ห้ออะไรจ๊ะ
ดาวเทียม
โอ้ นึกถึงรองเท้าแตะอย่างดี ไม่ลื่นไม่หัวทิ่ม ใส่สบายคงทนถาวร อย่าลืมนันยางตราช้างดาวนะจ๊ะ พี่น้องช่องอาแมะเซาะกราว ติดต่อได้ที่เพจจิ้งหรีดดักแด้ข้าวสารหอมสุรินทร์ เฟซบุ๊กของหลานสาวอาแมะเองนะคะ สนใจทักได้ที่เพจรัวๆ เลยนะคะ รองเท้าแตะนันยางตราช้างดาว ของแท้ยังไงก็ต้องดีแน่นอน สงกรานต์นี้ใส่ยาวๆ ไปกับช้างดาวของเรา ไม่ลื่นไม่หัวทิ่ม ยืนหนึ่งในวงการรองเท้าแตะมีคุณภาพนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ช้างดาว ช้างดาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมอุดหนุนรองเท้าแตะนันยางตราช้างดาว จะจอดวางที่ไหนก็สวยงามโดดเด่นเป็นสง่าเสมอ Thank you for watching. Please like, share or subscribe. See you on next clip video. Bye bye. Thank you.